สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne นะครับ วันนี้จะมารีวิว ดี วี ดี Concert ขนนกกับดอกไม้ตอน Secret Garden คอนเสิร์ตของเบิร์ดธงชัยนะครับ จะดูหน้าปกนะครับ หน้าปกจะมีรูปพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ แล้วก็ศิลปินสาวจะมีชมพู่อารยา ไดโนฟิน ลูลา และนิวนิวจิ๋วนะครับ แล้วก็พื้นหลังคอนเสิร์ตจะเป็นของ Impact Arena นะครับ ข้างล่างมีรูปมีรูปภาพของภาพลงคอนเสิร์ตนะครับ มุมซ้ายมี สามสิบ ปี จี เอ็ม สามสิบ ปี จี เอ็ม แกรมมี่รูปยิ้ม จี เอ็ม Live Present บันทึกการแสดงสดขนนกกับดอกไม้ตอน Secret Garden อันนี้เป็นสีเงินเงินนะครับ มุมขวามีคำว่า ดี วี ดี Concert จี เอ็ม แกรมมี่รูปรูปนก มีคำว่า Live แล้วก็พื้นหลังสีทอง แล้วก็เว็บไซต์ จี เอ็ม ไลฟ์ ดอท คอม นะครับ คอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ตอน Secret Garden เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต แล้วก็มีศิลปินหญิง ไดโดฟินนิวจิ๋วลูลาชมพู่อารยา แขกรับเชิญแขกรับแขกรับเชิญพิเศษมี มีแอมสาวรักษ์และหญิงลีศรีชุมพล เล่นเล่นไปวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ Impact Arena เมืองทองธานี ด้านด้านล่างจะมี เอช ดี Mastering Production นะครับ และมีสติกเกอร์ของร้านแคปนะครับ สันปกจะเขียนว่าบันทึกการแสดงสดขนนกกับดอกไม้ตอน Secret Garden นะครับ และมีเลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่าย แล้วก็ ดี วี ดี คอนเสิร์ตภาษาอังกฤษนะครับ มีสติกเกอร์ เอ็น จี เอ บังตรงที่ Home Concert Home Use Only นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ มี ดี วี ดี คอนเสิร์ตเก้าครับ ดี วี ดี คอนเสิร์ตเก้าคูณสองหรือสองแผ่นนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ มีโลโก้แกรมมี่บิ๊กราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ข้างหลังจะมี มีรูปพี่เบิร์ดกับภาพภาพรวมคอนเสิร์ตนะครับ อันนี้เหมือนกันเหมือนปกหน้าบันทึกการแสดงสดสดขนนกกับดอกไม้ตอน Secret Garden นะครับ อันนี้มีรายชื่อเพลงทั้งหมด ทั้งหมดแผ่นหนึ่งของส่วนของมีอะไรนะครับ ให้อ่านเอาเองนะครับ Behind Bonus Material ก็คือ Photo Gallery คือรูปภาพ แล้วก็มี Behind the Scene ก็คือเบื้องหลังการทำคอนเสิร์ตนะครับ อันนี้บาร์โค้ดแปะนะครับ อันนี้คือ rate ทั่วไปนะครับ โลโก้ สามสิบ ปี จี เอ็ม Grammy รูปยิ้มนะครับ Grammy Big Imagine Direct จี เอ็ม Music และก็ จี เอ็ม แซ นะครับ ใบนี้จะเขียนว่าพยจุดเก้าแปดทับห้าเจ็ดคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ตอน Secret Garden นายทะเบียนกลางอนุญาตหมึกสีน้ำเงินบริษัท จี เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน ดี วี ดี คอนเสิร์ตจำนวน ยี่สิบห้า แทร็ก ผลิต ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจำหน่าย ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วิธีใช้เพื่อชมสงวนลิขสิทธิ์กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ความยาว สอง สองร้อย นาทีหรือสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงยี่สิบนะครับ มีเจ้าของลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายโดย จี เอ็ม Grammy และที่อยู่บริษัทและเบอร์โทรนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ จี เอ็ม Grammy นะครับ Picture Format พาว สิบต่อเก้า Dual Layer Disc อาจมีการกระตุกเล็กน้อยช่วงเปลี่ยน layer ห้าจุดหนึ่ง or Dolby Digital ดี วี ดี ดี วี ดี Concert เก้าคูณสอง สอง ก็คือ สอง แผ่น facebook dot com slash grammybig เว็บไซต์ G Member แล้วก็ Copyright Stamp Notice นะครับ อันนี้ขออนุญาตแกะซีลที่หัวกล่องสวมนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค แกะเรียบร้อยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ มาดูตัวกล่องนะครับ อันนี้คือกล่องสวมนะครับ อันนี้ข้างหลังจะแตกต่างนะครับ สันปกก็แตกต่างนะครับ อ่ะมีข้างหลังก็มีรายชื่อเพลงเหมือนกันบางตรงจุดจุดนี้แท็กที่สองนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ต่างที่ใบอนุญาตครับ แล้วก็บาร์โค้ดครับ อ่ะ รูปตัวแผ่นจะเป็นรูปพี่เบิร์ดนะครับ แล้วก็พื้นหลังคอนเสิร์ตร้องเพลงอะไรบางอะไรสักอย่างนะครับ จะมี disc หนึ่งมีโลโก้วงคอนเสิร์ต ดี วี ดี ดี วี ดี คอนเสิร์ตเก้าคูณสอง Dolby Digital Power Color ห้าจุดหนึ่ง or Compact Digital Video เอ็น จี เอ จี เอ็ม Grammy Grammy Big เลขรหัสแผ่นกับเลขเลขหมายอนุญาต Copyright Stamp และจะมี ขออภัยไม่ไม่เห็นนะครับ อ่าคำเตือนคำเตือนสิ่งบันทึกเสียงหรือวัสดุโทรทัศน์ก็คือคำเตือนของคอนเสิร์ตนะครับ อ่าขออภัยมันหลุดนะครับ ขออภัยแผ่นตัวล็อกหลุดนะครับ อันนี้คือแผ่นสองนะครับ รูปอีกรูปหนึ่ง ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ที่แผ่นสองนะครับ ข้างหลังเป็นรูปภาพคอนเสิร์ตนะครับ ในหลังเวทีในเวทีนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่า อันนี้ส่วนของ book นะครับ มีอะไรบ้าง อ่า อันนี้คือคำขอบคุณมีลายเซ็นนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้คำขอบคุณของไดเดลฟินนะครับ มีลายเซ็นนะครับ อันนี้คำขอบคุณของ ของชมพู่อารยานะครับ มีลายเซ็นอีกนะครับ อันนี้ อันนี้ของครูของดาครับ อันนี้ขออภัยก็ ขออภัยนิดนึงก็คือตรงนี้ครับ อันนี้คำขอบคุณของลุลาขออภัยครับ อันนี้ของ ขออภัยครับ อ่ะ มีอีกนะครับ อันนี้ของนิวจิ๋วนะครับ ขอบคุณใครบ้างนะครับ อันนี้ของดาอยู่นี่นะครับ เมื่อกี้ขออภัยอีกหน้าหนึ่ง เมื่อกี้บอกว่าดานิพินใช่ไหมอันนี้ของลุลาครับ ขออภัยด้วยครับ อันนี้ส่วนของเก๊กแอนสวรัตน์นะครับ อันนี้ของหญิงลีนะครับ อ่ะ อันนี้คือ อันนี้คอนเสิร์ตเล่นไปวันเสาร์วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่ แล้วก็มีผู้มีส่วนร่วมในการทำคอนเสิร์ตนี้ว่ามีใครบ้างนะครับ และมีอีกหน้าหนึ่งนะครับ อ่ะ และมีบทกำหนดโทษตามกฎหมายครับ เหมือน เหมือนแผ่น เหมือนเดิมครับ ในแผ่นวิ ในแผ่นคอนเสิร์ตนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วการ Review DVD Concert ขนนกกับดอกไม้ตอน Secret Garden นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ